กฏแห่งกรรมเรื่อง ความสุขที่ประณีต การวางใจอย่างไรจึงจะเข้าถึงความสุขที่ประณีตได้ มนุษย์เราเมื่อเกิดมาเป็นมนุษย์ ทั้งที่ควรจะเข้าถึงความสุขที่ประณีตและประเสริฐ ความสุขที่ประณีตและประเสริฐก็คือความสงบ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า สุขอื่นยิ่งกว่าความสงบไม่มี แต่ความสงบมีอยู่สองอย่าง สงบเพราะไม่รู้ คือปิดหูปิดตาไม่รับรู้อะไรเลย ครั้นรับรู้สิ่งภายนอกเมื่อใด จิตใจก็ว้าวุ่นหรือวุ่นวายได้ง่าย ความสงบอีกอย่างหนึ่งคือสงบเพราะรู้ รู้มีสองอย่างคือรู้ตัวกับรู้ความจริง ถ้าเราหมั่นสร้างความรู้สึกตัวอยู่เสมอ ทำอะไรใจก็อยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ว่าจะล้างหน้าอาบน้ำล้างจานกินข้าว ถ่ายหนักถ่ายเบาต่างๆเหล่านี้ ความเครียดขุ่นมัวหรืออารมณ์อกุศลต่างๆ ก็จะมาครอบงำจิตใจได้ยาก เกิดความรู้สึกโปร่งโล่งเบาสบาย และแม้จะมีความคิดและอารมณ์ต่างๆมารบกวนจิต จนกระเพื่อมว้าวุ่นขุ่นมัว ก็รู้ตัวได้ไว จิตก็จะกลับมาเป็นปกติได้เร็ว ความสงบก็จะเกิดขึ้นตามมา นี่เป็นความสงบที่เกิดขึ้นท่ามกลางผู้คน เกิดขึ้นได้บนท้องถนน โดยไม่ต้องหลีกเร้นหรือปิดกั้นการรับรู้แต่อย่างใด เป็นความรู้สึกตัวที่มีสติเป็นฐาน เพราะว่าสติช่วยให้ระลึกได้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ในขณะนั้น หากหลงไปทางอื่น ก็ระลึกได้ไว แล้วก็จะกลับมาอยู่กับปัจจุบันเกิดความรู้สึกตัวได้เสมอ แต่ถ้าหากว่าเราหมั่นสร้างความรู้สึกตัวมีสติรู้ทันความคิด และอารมณ์ปรุงแต่งที่เกิดขึ้นในใจ ใจก็จะสงบ เพราะความคิดและอารมณ์ทั้งหลายจะหมดพิษสง เมื่อเรามีสติรู้ทันความสงบอย่างนี้ เกิดจากความรู้ตัวหรือรู้ด้วยสติ อย่างไรก็ตาม นี่ยังเป็นความสงบชั่วคราว รู้ที่สำคัญกว่านั้นก็คือรู้ความจริง รู้ความจริงในที่นี้คือ รู้ว่าสิ่งทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่มีตัวตน นั่นคือรู้ด้วยปัญญา แต่การรู้ด้วยปัญญาจะเกิดขึ้นได้ก็ต้องอาศัยการรู้ด้วยสติหรือเห็นด้วยสติ ตอนแรกๆก็เห็นความคิดและอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้นที่ใจ ตอนที่ไม่มีสติ เวลามันเกิดขึ้นก็สำคัญมั่นหมายว่าเป็นของเรา เวลากายเดินก็คิดว่าเราเดิน เวลาโกรธก็คิดว่าเราโกรธ แต่พอมีสติก็เห็นชัดว่าที่เดินอยู่นี้ไม่ใช่เราเดิน มันเป็นรูปหรือกายที่เดิน ที่กำลังคิดอยู่นี้ก็ไม่ใช่เราคิด มันเป็นใจที่คิดหรือปรุงแต่งขึ้น เมื่อเกิดความโกรธก็เห็นว่าไม่ใช่เราโกรธ แต่มันเป็นความโกรธที่เกิดขึ้นมาในใจ การเห็นแบบนี้จะทำให้เราเข้าใจความจริง หรือเป็นความจริงชัดขึ้นเรื่อยๆว่า ไม่มีเรา มีแต่รูปกับนาม หรือกายกับใจ แต่เพราะไม่รู้ความจริงจึงหลงปรุงแต่งว่า มีเรา มีตัวฉัน เป็นเจ้าของกายเจ้าของใจ หรือว่าเป็นเจ้าของการกระทำนั้น เวลาที่มีความทุกข์แทนที่จะเห็นความทุกข์ กลับกลายเป็นว่าเราทุกข์ มีฉันเป็นผู้ทุกข์ขึ้นมา แต่ถ้าเรารู้ด้วยสติหรือเห็นด้วยสติอยู่เนืองๆ ก็จะเกิดปัญญาหรือเห็นความจริงที่ว่าจริงแล้วไม่มีเราหรือไม่มีตัวฉัน เมื่อเห็นของจริงคือกายและใจอยู่เนืองๆด้วยสติ ก็จะเห็นความจริงหรือสัจธรรมที่กายและใจแสดงออกมา เมื่อใดก็ตามที่เห็นสัจธรรม หรือความจริงของกายและใจอย่างชัดเจน นั่นก็คือเห็นความจริงว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตน จิตก็จะวางทุกอย่าง เพราะเห็นชัดว่าไม่มีอะไรที่ยึดมั่นถือมั่นได้เลย ความรู้แบบนี้ทำให้เราเข้าถึงความสงบที่แท้จริง เป็นความสงบที่ประเสริฐ ไม่ใช่สงบเพราะปราศจากเสียงรบกวน แต่สงบเพราะไม่มีอะไรมาทำให้ใจว้าวุ่นได้ เพราะจิตไม่ได้ยึดติดถือมั่นกับสิ่งใดๆอีกต่อไป อะไรมากระทบก็วางได้หมด เราควรฝึกวางใจให้เป็นผู้ดูผู้เห็น ไม่เข้าไปเป็นเจ้าของสิ่งใด หรือยึดสิ่งใดว่าเป็นตัวกูของกู ไม่ว่าจะเป็นยศถาบรรดาศักดิ์ ตำแหน่งหน้าที่การงาน ทรัพย์สมบัติ แม้กระทั่งอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจ ก็ไม่เข้าไปเป็น จะช่วยให้พบความสงบในจิตใจ และเกิดปัญญาที่ทำให้เกิดสุขอย่างแท้จริง จงเห็นแต่อย่าเข้าไปเป็น คือวางใจให้เป็นแค่ผู้ดูเฉยๆ เห็นความเป็นไปของกายและใจ เห็นความเป็นไปที่เกิดขึ้นอยู่รอบตัวเรา เหมือนกับนั่งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำ และดูน้ำไหลโดยไม่ทำอะไรกับสิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้า การนั่งดูน้ำไหล ไม่เหนื่อยแต่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ทำอย่างนั้น เห็นเรือสำราญผ่านมาก็กระโจนลงน้ำเพื่อจะได้ขึ้นเรือไปสนุกสนานกับเขา เห็นซุงท่อนใหญ่ไหลมาตามน้ำเป็นไม้เดือดีราคาแพง ก็โดดไปเพื่อยึดมันเอาไว้ เมื่อกอสวะหรือหมาเน่าลอยมา ก็พยายามเอาไม้แหย่ให้มันลอยพ้นไปห่างๆตัวเรา ทำแบบนั้นเหนื่อยนะ คนเราทุกข์เพราะใจไม่อยู่เฉย หากไม่ผลักไสก็พยายามไขว่คว้าไม่หยุดหย่อน ถ้าเราเป็นแค่ผู้ดูเฉยๆ ดูทุกอย่างที่เกิดขึ้นในใจ เหมือนดูสายน้ำที่ไหลสิ่งที่เกิดขึ้นในใจนั้นไม่เคยอยู่นิ่งเหมือนกระแสของน้ำกระแสใจไม่ต่างจากกระแสของน้ำนั้น จะมีการแปรเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่อยู่นิ่ง ถ้าเราดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆก็จะเห็นความจริงยอมรับความจริง จิตก็จะคล้อยตามความจริง ไม่มองหรือคิดนึกไปในทางที่สวนทางกับความจริงนั้น ซึ่งจะนำไปสู่ความทุกข์ ไม่ต่างจากการเอาตัวไปขวางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่นั่นเอง ความจริงของชีวิตและโลกใบนี้นั้น เหมือนกับกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวมาก ไม่มีใครสามารถต้านทานได้ แต่คนส่วนใหญ่ทำใจเหมือนกับขวางกระแสน้ำเอาไว้ ถ้าจะพูดก็คือคาดหวังในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้สวนทางกับความเป็นจริงเช่น คาดหวังให้ร่างกายและทรัพย์สมบัติจะต้องเที่ยงไม่แปรเปลี่ยนเป็นสุขเสมอ หรือยึดติดถือมั่นสิ่งต่างๆว่าเป็นตัวตน นี่คือการตั้งจิตไปขวางความจริงเอาไว้ เมื่อจิตขวางความจริงแล้วก็ย่อมถูกความจริงกระหน่ำย่ำยีจนเป็นความทุกข์ ไม่ต่างจากการยืนขวางกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวอยู่ ก็ย่อมโดนกระแสน้ำนั้นพัดไปชนเกาะแก่งบาดเจ็บหรือถึงตายได้ ความทุกข์ของผู้คนเกิดขึ้นเพราะว่าจิตยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆจะสวนทางกับความเป็นจริง ไม่ได้เป็นหนึ่งเดียวกับความจริง หรือสัจธรรมนั้น หากไม่อยากให้เกิดความทุกข์ย่ำยีในจิตใจ ก็ควรวางใจให้เป็นหนึ่งเดียวกับสัจธรรมคือ รู้ว่าสิ่งทั้งปวงนั้นไม่มีอะไรยึดมั่นถือมั่นได้เลย มีพุทธภาษิตตอนหนึ่งกล่าวว่า เพราะยึดมั่นในรูป ทิฏฐิอย่างนี้จึงเกิดขึ้นว่า ลมไม่พัดแม่น้ำไม่ไหลสตรีมีครรภ์ไม่คลอด ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ไม่ขึ้นหรือไม่ตกมั่นคงดุจเสาระเนียด หมายความว่า เมื่อใดก็ตามที่เรายึดติดถือมั่นในรูป รวมทั้งรสกลิ่นเสียงสัมผัสและธรรมารมณ์ ก็จะมีแต่ความคิดหรือความเห็นที่สวนทางกับความเป็นจริง ผลที่ตามมาก็คือความทุกข์กับความคับแค้นใจ หากไม่ปรารถนาความทุกข์ใจ สิ่งที่เราควรกระทำก็คือฝึกใจให้มองหรือเห็นสอดคล้องกับความจริง จะกระทำเช่นนั้นได้ก็ต้องหมั่นพิจารณาสิ่งต่างๆอยู่เสมอ คือมองทุกอย่างให้เป็นธรรมะ ไม่ใช่เฉพาะสิ่งนอกตัวเท่านั้น แต่รวมถึงสิ่งที่เกิดขึ้นกับกายและใจของเราด้วย เพราะว่ากายและใจก็สามารถสอนธรรมะหรือแสดงสัจธรรมให้เราได้เห็นจนถึงขั้นที่รู้ว่า ไม่มีอะไรยึดติดถือมั่นได้เลย สุดท้ายแม้กระทั่งใจก็ต้องปล่อยวาง ไม่ยึดมั่นว่าใจเป็นเราเป็นของเรา นี่คือกุญแจสำคัญที่สุด ในการเข้าถึงความสงบเย็นที่เป็นพระนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสว่า คนดีย่อมหลุดพ้นเพราะไม่ยึดมั่นถือมั่น คนดีไม่ได้หลุดพ้นเพราะทำความดี เพราะให้ทานรักษาศีล แต่เพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่น แต่จะไม่ยึดมั่นถือมั่นได้ต้องมีความดีเป็นพื้นฐานก่อน เพราะความดีจะช่วยปรับจิตปรับใจ และจะช่วยวางรากฐานสำหรับการวางใจให้ถูกต้อง สอดคล้องกับความเป็นจริง จนกระทั่งจิตเห็นความจริงอย่างแจ่มแจ้ง ไม่มีความเห็นที่ขัดกับความเป็นจริง เพราะ จิตเช่นนั้นแหละจะทำให้ภาวะที่สุขสงบอันประเสริฐได้เกิดขึ้นแก่มนุษย์เราได้นั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ